สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนุรอินซานยูโซกำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก แผนการเรียนวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ โรงเรียนเจริญวิทยานุสรณ์จังหวัดนราธิวาสค่ะ เหตุผลที่ดิฉันอยากเข้าศึกษาต่อคณะศึกษาศาสตร์ สาขาเอกการประถมศึกษามหาวิทยาลัยทักษิณ ในความเข้าใจของดิฉัน ดิฉันมองว่าครูคือผู้ให้โดยไม่หวังสิ่งตอบแทน ดิฉันเชื่อว่าเด็กในวัยประถมศึกษา เป็นวัยแห่งการเริ่มต้นเรียนรู้ที่สำคัญที่สุด เนื่องจากว่าเด็กในวัยประถมศึกษา เป็นวัยที่ควรฝึกทักษะต่างๆ ทั้งความกล้าแสดงออกและความสามารถพิเศษของตัวเอง เพื่อที่จะไปศึกษาต่อในระดับชั้นมัธยมต่อไป และความรู้ที่พวกเขาต้องได้รับในระดับชั้นประถมศึกษา เป็นความรู้ที่ละเอียดอ่อนมาก เพราะความรู้พื้นฐานในระดับชั้นประถมศึกษา เป็นความรู้พื้นฐานที่สำคัญในการเรียนต่อในอนาคตค่ะ ดิฉันได้มีโอกาสไปฝึกประสบการณ์ณโรงเรียนอนุบาลประจำตำบลลูโบสาวอ รวมระยะเวลา ห้า วันในการไปฝึกประสบการณ์ครั้งนี้ทำให้ดิฉันเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงของเด็กๆ และศักยภาพของเด็กๆ ค่ะทำให้ดิฉันได้ใกล้ชิดกับเด็กๆ มากขึ้นอีกด้วยค่ะ ใน ห้า วันนั้น ดิฉันรู้สึกถึงความสำเร็จของตัวเอง ในตอนที่ดิฉันฝึกสอนทำให้เด็กเข้าใจในสิ่งที่ดิฉันสอนได้ทำให้ดิฉันรู้สึกรักในการสอนมากขึ้นค่ะ แรงดิฉันมีแรงบันดาลใจมาจากครอบครัวค่ะ ดิฉันเติบโตมาในครอบครัวที่มีสมาชิกหลายคนประกอบอาชีพครู ตั้งแต่เด็กดิฉันคุ้นเคยกับภาพของพวกท่านเตรียมการสอนอย่างตั้งใจ เปิดแบบฝึกหัดหรือพูดคุยกับเด็กนักเรียนด้วยความเมตตาทำให้ดิฉันรู้สึกชื่นชมกับสายอาชีพนี้เป็นอย่างมากค่ะ ครอบครัวของดิฉันไม่เพียงสอนแต่หนังสือ ยังสอนให้ดิฉันรู้ถึงการให้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือ การให้ความรู้สิ่งเหล่านี้หล่อล้อมให้ดิฉันมองว่า อาชีพครูเป็นอาชีพที่มีเกียรติ ดิฉันอยากเดินตามรอยของพวกท่านค่ะ ดิฉันอยากเป็นครูที่สามารถส่งแรงบันดาลใจและความสามารถให้กับเด็กๆ เหมือนที่ครอบครัวของดิฉันได้ทำไว้ค่ะ ขอบคุณค่ะ